นอนรอพัดลมค่ะ แม่อ้อมกำลังทำความสะอาดอยู่ก็คือเก็บอึก่อน แล้วก็ถึงจะกวาดพื้นแล้วถึงจะเอาพัดลมมา ก็นอนรอพัดลม นอนรอพัดลมค่ะม่อน ครึ้มมา 2-3 วันแล้วเนี่ย วันเนี้ย เมื่อวานนี้ก็ล้างกรงกระต่ายไม่ได้นะคะ แล้วนี่ครึ้มมาอีกแล้วเนี่ย แม่ม่อน จับไปนี่เนื้อมันแน่นปักเลยนะคะ จับไปนี่แบบแน่นมากแน่นทั้งตัว นะ นอกจากขนจะฟูแล้วยังแน่นทั้งตัวอีกต่างหาก รอก่อนลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เก็บอึเสร็จก่อนเดี๋ยวม่อนได้พัดลม รอพัดลมกันรอพัดลมมันเดินอยู่อีกข้าง <laughs> เดินงุนง่านรอพัดลมว้า <laughs> รออยู่ ปีหมอก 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 รอแม่ก่อนกำลังเก็บอึแล้วเดี๋ยวแม่กวาดพื้นให้พี่ฝนก็ยังไม่ได้เข้ากรงเพราะแม่อ้อมก็ยังไม่เปิดพัดลมไอเย็นให้แล้วก็อีกอย่างก็คือกลัวอึค่ะ ปล่อยไปก่อนเสร็จตรงนี้ก่อนแล้วแม่ถึงจะให้เข้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปอึในกรงเลอะเทอะ เรื่องของเรื่อง นอนจ้อง <laughs> จ้องทำไมม่อน นอนจ้องแม่ทำไม ฮะนอนจ้องทำไม ฮะม่อน นอนจ้อง จะเอาพัดลมมาหรือยัง เงียบมันจะเงียบนะคะเพราะว่ามันไม่มีเสียงพัดลมเลยยังไม่ได้เปิดแม้แต่ตัวเดียวมันก็เลยจะเงียบเงียบหน่อยแต่ถ้ามีเสียงพัดลมมันก็จะแทบจะไม่ได้ยินเสียงแม่อ้อมเลยมันจะอื้ออึงหมด ไอ้ฝันตีปิงปองนะ โอ้แม่อ้อมจะเล่าเรื่องของเจ้าหมื่นก่อนนะคะ เมื่อวานเนี้ยเขาพาเจ้าหมื่นไปแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าหมอที่ทำ แผลเจ้าหมื่นเนี่ยไม่อยู่เขาก็เลยทิ้งเจ้าหมื่นไว้ก็คือ ยังไม่รู้ว่า อะไรยังไงแล้วทีนี้แม่อ้อมก็บอกว่าเราขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมเพราะว่าเราจะโทรไปคุยเองก็ยังไม่ให้แม่อ้อมมาอีกเนี่ยแล้วแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่ามันยังไง แทนที่เราจะสอบถามหมอแล้วเราจะได้รู้ว่ายังไงใช่ปะปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงไง ว่าตกลงเจ้าหมื่นมันยังไงแต่เขาดูแล้วก็คือโดนกัดแน่ๆแต่ว่าการทำนู่นนี่นั่นนะเราไม่รู้เลยอ่ะเนี่ยคือที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรามันก็จะไม่ดีตรงเนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันถูกกว่าเพราะว่าถ้าเป็นที่เนี่ย ถ้าเป็นที่ตรงบ้านแม่อ้อมเนี่ยถ้าที่รู้ๆนะคะว่าขนาดว่าแผลของเจ้าสาลีเนี่ยมันตื้นๆเนี่ยก็ 1,600 และถ้าเกิดหมื่นต้องนอนอ่ะก็คือละ250 450อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องทำแผลนู่นนี่นั่นไง แต่คราวนี้สาลีอ่ะเขาเป็นแมวที่อยู่ที่บ้านเขาก็เลยไปทำแผลวันเว้นวันแล้วอีกอย่างก็คือมันเป็นแมวบ้านมันไม่ใช่แมวแบบหมื่นถ้าแมวแบบหมื่นอย่างเงี้ยมันก็จะทำลำบากหน่อยนี่แม่อ้อมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะ รู้เพียงแต่ว่าเอาไปแล้วแต่รายละเอียดอะไรยังไงนี่ก็คือยังไม่โทรมาบอกแม่อะไรทั้งสิ้นเลยคือก็แบบ เราก็นะเขาเราเขาเข้าใจว่าเขาทำมาหากินนะเราก็เข้าใจแต่ไม่มีเวลาบอกเราหรือเปล่าหรือยังไง เราก็บอกขอเบอร์โทรได้ไหมเมื่อก็ยังไม่ได้แล้วชื่อก็ยังไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้นแม่อ้อมก็พยายาม search เข้าไปหานะคะว่าโรงพยาบาลสัตว์ตรงเนี้ย มันยังไงก็ไม่มีก็คือมันก็หายากมากเดี๋ยวแม่อ้อมจะลอง search ดูอีกทีนึงว่า ชื่อโรงพยาบาลอะไรเพราะเขาก็ไม่บอกอะไรเราเลยรายละเอียดอะไรก็ไม่ให้ อะไรแม่อ้อมสักอย่างหนึ่งแต่รู้ว่าเอาหมื่นไปแล้วเท่านั้น ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะแม่อ้อมจะบอกอีกทีนึงนะคะ ดูชายเปิดนอนค่ะดู ชายเปิดนอนค่ะดู ปากบอค่ะนี่ปากบอ แล้วดูท่าค่ะดูท่า นี่ ดูท่าเป็น ตะวันก็เหมือนกันเดี๋ยวแม่อ้อมจะเล่าเรื่องเดี๋ยวนะคะแม่อ้อมจะเล่าเรื่อง ของเจ้าหมื่นนะคะก็คือว่าเมื่อเช้าเนี้ย คือแม่อ้อมก็พยายามที่จะโทรหาพี่มอนนะเขาก็ไม่รับสายแม่อ้อมเขาไม่รับสายเสร็จใช่ไหมคะก็ พอไม่รับสายแม่อ้อมแม่อ้อมก็เลยไป search หาใน Google นะคะเขาบอกพิกัดมาแค่ว่าอยู่ตรงนี้ตรงการไฟฟ้าพระราม2แม่อ้อมก็ไป search หาเบอร์โทร ก็ได้เบอร์โทรมาแล้วก็โทรไปก็ไม่มีคนรับสายตั้งแต่เช้ายัน เมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งไปรับสายแม่อ้อมก็เลยถามว่าเอ้าเนี่ยโทรมาตั้งนานแล้วไม่มีคนรับสายเลยเขาบอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแม่บ้านเนี่ยเขาบอกฉันเพิ่งมา ก็เลยบอกว่าถามเรื่องของไอ้เจ้าหมื่นก็เลยบอกให้เราโทรคุยกับหมอเพราะเราเองก็อยากจะคุยกับหมอเหมือนกัน ก็เลยคุยกับหมอหมอบอกว่าหมื่นอะไม่ได้ถูกรถชน คือไม่ได้ถูกดูแล้วไม่ได้ถูกเฉี่ยวชนนะคะแล้วก็คือขามันไม่มีแตกหักแต่ว่าคือบวมเนี่ยมันอักเสบเนี่ยก็คือยังไม่เห็นแผลเขาก็เลยบอกว่าเขาอะเดี๋ยวจะฉีดยาแล้วขอดูอีกสัก 2-3 วันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะถ้ามันมีหนองผุดออกมาก็ อาจจะต้องมีการบีบหนองกันแต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่เห็นหนองแต่ว่าขาบวมที่เห็นก็คือขาบวม ก็เลย ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าหากมีหนองมาก็โอเคเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหมื่นอะโดนมากี่วันไงคะหรือว่าแผลมันยังไม่พุเพราะบางทีเนี่ยบางบ้านก็แบบนานเหมือนกันนะมันจะพุแต่เขาก็บอกว่าอย่างนั้นขอรอดูก่อนนะคะขอรอดูก่อนสักวันสองวันก่อนตอนนี้เขาฉีดยาแล้วเขาหมอก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาพยายามจะหาเจ้าของเบอร์โทรเจ้าของก็ไม่มีนะคือเขาไม่ได้ให้เบอร์โทรเจ้าของไว้เจ้าของก็ไม่ขอเบอร์โทรไว้ถามเมื่อเช้าถามใบเสร็จมีไหมใบเสร็จก็ไม่มีอะไรสักอย่างนึงเหมือนกันปวดหัวเลยค่ะโอเคเป็นว่าเอาแม่อ้อมคุยกับหมอเองแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้ยังไงแม่อ้อมค่อยโทรหาหมออีกทีนึงถ้าแม่อ้อมพอดีพรุ่งนี้ต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลนะคะพรุ่งนี้ต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลทหารเรือก็เดี๋ยวรอดูว่าแม่อ้อมตอนไหนที่แม่อ้อมไม่ยุ่งก็จะโทรไปเช็คกับหมอว่าตกลงเจ้าหมื่นเป็นยังไงบ้าง ก็อยู่กับหมอแล้วเราก็สบายใจอะค่ะ หมอเขาก็ท่าทางก็โอเคอยู่นะ แต่เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่อ้อมไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาเป็นแค่คลินิกเล็กๆเอง เดี๋ยวยังไงแม่อ้อมจะลองถามอาการของเจ้าชาไทยด้วย เพราะว่าชาไทยเนี่ยว่ามันอาการมันขนาดไหน เพราะพี่มอนก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ <laughs> แม่อ้อมไปกินข้าวก่อน นั่นคุณนายเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ ดูนอน ดูค่ะ ดูเอาค่ะ ดูนอนค่ะ <laughs> ไอ้ยักษ์ <laughs>